มาระนองไม่มากินร้านนี้คือพลาดมากค่ะกีโรตีอาหรับจ้าอาหารแต่ละอย่างเขาก็แค่
ร้านบังกี ราคา
สี่สิบห้าสิบ บาทเท่านั้นถ้าเป็นเนื้อกับแพะก็คือราคาสูงหน่อยแกงเนื้อคือมาเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วทอดกรอบกรอบแล้วก็โรตีไทย
แต่ค่ะ แกงแพะ ไก่ค่ะ
อันนี้เป็นโรตีอาหรับค่ะชื่อแปลกๆ
เห็นใน
ชื่อว่าแต่อ๋อก็เลยสั่งมาดูค่ะว่ามันคืออะไรไข่ลวกราคา
ไข่
ยี่สิบ บาทแต่อ๋อนะคะ
ค่ะ
พี่พนักงานเขาบอกว่ามันจะเป็นชาร้อนแล้วก็ใส่น้ำตาลค่ะแปลกดีจ้า
ก็แปลกนะ มาร้าน
ร้านนี้ไม่ต้องทานข้าวสวยค่ะ ทานคู่กับโรตีได้เลยทานให้ดูเป็นโรตีอาหรับนะคะ
ที่จะ
แล้วก็ทานคู่กับแกงเนื้อชอบกินแกงที่ใส่เครื่องเทศเยอะๆนะคะ
ใครที่
แนะนำเลยค่ะ โคตรถึงโคตร เขาเรียกว่าอะไร ถึงโคตรถึงพริกถึงพริกถึงเครื่องหรือประมาณนั้นนะคะ
เอ้ยไม่ใช่ เปล่าวะ
คือแบบว่าใส่เครื่องแกงแบบไม่ห่วงเลย แบบอร่อยมาก อันนี้เป็นแกงเนื้อนะคะ
แต่
ที่ love เป็นการส่วนตัวนะคะ คือซุปเนื้อจ้าให้อารมณ์เหมือนเป็นซุปเนื้อแซ่บนะคะ
จะ
คือแบบว่าเนื้อเขาจะละลายในปาก แบบอันนี้คือร้อนนะคะร้อนมาก
เนื้อละลายในปาก